สรุปวิกฤตเรือเอเวอร์กิฟเว่นขวางคลองสุเอซเกิดอะไรขึ้น จุดเริ่มต้นวิกฤตของเรือเอเวอร์กิฟวิงเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เรือบรรทุกน้ำมันเอเวอร์กิฟเว่นเกยขวางคลองสุเอซในอียิปต์ หลังจากเดินทางออกจากท่าเรือในจีนและกำลังมุ่งหน้าสู่เนเธอร์แลนด์ องค์การคลองสุเอซระบุถึงสาเหตุของการขวางคลองของเอเวอร์กิฟเว่นว่า ขณะที่เรือกำลังแล่นผ่านคลองสุเอซเมื่อวันอังคาร เกิดพายุทรายที่มีความเร็วลมมากกว่า สี่สิบ นอต ประมาณ เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำให้วิสัยทัศน์การมองเห็นต่ำ จนในที่สุดเรือก็สูญเสียการควบคุม หัวเรือเกยเข้ากับฝั่ง บริเวณกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โดยลำตัวเรือก็กีดขวางเส้นทางคลองสุเอซโดยสมบูรณ์ ส่วนลูกเรือทั้งหมด ยี่สิบห้า คนยังอยู่บนเรือและปลอดภัยดี ส่วนตัวเรือยังไม่มีความเสียหาย การกู้เรือเป็นไปได้อย่างยากลำบาก เพราะเนื่องจากมีความยาวมากกว่า สี่ร้อย เมตร กว้าง หกสิบ เมตร เฉพาะตัวเรือก็มีน้ำหนักถึง สองแสนสองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบ ตัน สื่อหลายแห่งระบุให้เห็นภาพอันใหญ่โตของ เอเวอร์กิฟเว่น ให้ชัดเจน ว่ามันมีความยาวพอๆกับความสูงของตึก เอ็มไพร์สเตท ปีเตอร์ เบอร์ดาวสกี้ ประธานบริษัทบอสกาลิส บริษัทสัญชาติเนเธอร์แลนด์ ที่เชี่ยวชาญการกู้เรือที่รับผิดชอบงานนี้เผยว่า เรือเอเวอร์กิฟเว่นอยู่ในสภาพเหมือนกับวาฬเกยตื้น ท่ามกลางการคาดการณ์ว่าจะใช้เวลานับสัปดาห์ ขณะนี้ทีมกู้เรือจากเนเธอร์แลนด์และประเทศญี่ปุ่น ได้มีการเร่งใช้เรือขุดโคลนและทราย รวมถึงเรือลากจูงจำนวนสองลำ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยแผนล่าสุดคือจะต้องมีการขุดทรายให้ได้ถึง สองหมื่น คิวบิกเมตร เพื่อเพิ่มความลึกของสุเอซเป็น สิบหก เมตร รวมถึงขนส่งสินค้าลงจากเรือเพื่อลดน้ำหนัก เพื่อให้เรือสามารถลอยได้อีกครั้ง เรามารู้จักกับคลองสุเอซกัน แหล่งรายได้สำคัญของอียิปต์บนพื้นที่ขัดแย้ง คลองสุเอซอยู่ที่ประเทศอียิปต์ เป็นคลองที่ขุดโดยฝีมือมนุษย์ เพื่อเชื่อมเส้นทางเดินเรือระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและมหาสมุทรอินเดีย เปิดใช้งานครั้งแรกในปี หนึ่งแปดหกเก้า มีความกว้างที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่สี่ เมตร ความยาวที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสาม กิโลเมตร ใช้เวลาขุดนานถึง สิบ ปี นับตั้งแต่เปิดใช้งาน คลองสุเอซก็กลายเป็นแหล่งรายได้สำคัญของประเทศอียิปต์มาโดยตลอด จากการตัดเส้นทางผ่านแผ่นดินอียิปต์โดยตรง เรือสินค้าที่ต้องการเดินทางจากเอเชียไปถึงยุโรป จากเดิมที่ต้องอ้อมไปที่แหลมกู๊ดโฮมของแอฟริกาใต้อีก เจ็ดพัน กิโลเมตร ซึ่งใช้เวลาขนส่งสินค้าเพิ่มเกือบ สอง สัปดาห์ และเสี่ยงกับการเดินเรือผ่านกระแสน้ำที่ไหลแรง เมื่อปีที่แล้วคลองสุเอซทำรายได้สูงเป็นอันดับสามในประวัติศาสตร์ คือ ห้าจุดหกหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว หนึ่งจุดหกเจ็ด แสนล้านบาท ถือว่าเป็นความสำเร็จต่อเนื่องจากปี สองพันสิบเก้า ที่สามารถทำรายได้แตะ ห้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว หนึ่งจุดเจ็ดห้า แสนล้านบาท ซึ่งนับเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ คลองสุเอซเคยถูกปิดมาแล้วหลายครั้ง เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันสี่ ก็เคยมีเหตุการณ์เรือบรรทุกน้ำมัน ทรอปิคอล บริลเลียน ของบริษัท โชว์คอมฟอร์ต จากรัสเซีย ที่พวงมาลัยควบคุมมีปัญหา ส่งผลให้ ทรอปิคอล บริลเลียน กีดขวางการเดินทางเรือในคลองสุเอซ ก่อนที่จะมีการช่วยเหลือได้สำเร็จในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ ด้วยการใช้เรือลากจูงและขนถ่ายสินค้าลงจากเรือเพื่อระบายน้ำหนัก นอกจากอุบัติเหตุในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด คลองสุเอซก็เคยถูกปิดเป็นเวลานานเกือบสิบปี ในช่วงสงครามอาหรับและอิสราเอล โดยคลองสุเอซที่อยู่ในพื้นที่แนวหน้าของการต่อสู้รบระหว่างอิสราเอลและกองทัพอียิปต์ ส่งผลให้เรือสินค้าจำนวน สิบสี่ ลำต้องจอดรอจนถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า กว่าที่คลองสุเอซจะเปิดให้ใช้งานอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีวิกฤตการณ์คลองสุเอซที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าหก เมื่ออียิปต์ต่อสู้เพื่อสิทธิการปกครองคลองสุเอซคืนจากประเทศอังกฤษและฝรั่งเศส ก่อนที่สหประชาชาติจะมีมติต่างๆ นำไปสู่การที่อียิปต์กลายเป็นผู้ครองสิทธิ์ในคลองสุเอซแต่เพียงผู้เดียว ทุกนาทีคือความเสียหาย ถึงคลองสุเอซจะมีการปิดหลายครั้ง แต่ทุกวันนี้ผ่านไปหลายทศวรรษ การค้าระหว่างยุโรปและเอเชียขยายตัวไปมากขึ้น แน่นอนว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจจะเพิ่มเงาเป็นเท่าตัว ปัจจุบันคลองสุเอซมีเรือสัญจรปีหนึ่งนับหมื่นลำ หรือเฉลี่ยกว่าวันละ ห้าสิบ ลำ ใช้ขนส่งน้ำมัน หนึ่งจุดเก้า ล้านบาร์เรลต่อวัน และสินค้า หกแสน ตันต่อวัน ทุกนาทีที่ผ่านไปคือความเสียหายทางเศรษฐกิจที่ค่อยๆสะสม หากเร็วๆนี้การกู้ของบริษัท เอเวอร์กิฟเว่น ยังไม่สำเร็จ หลายบริษัทก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางการขนส่งไปอ้อมปลายสุดของทวีปแอฟริกาแทน ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องกระทบเครือข่ายซัพพลายเชนทั่วโลก โดยเว็บไซต์ ชิปปิ้งไลน์ ลิสต์ รายงานว่าโดยรวมแล้วการขนส่งที่หยุดชะงักอาจจะสร้างความเสียหายราว หนึ่งจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ต่อวัน